เราไปยานอ ok. <c oughs> ันนั้นไปเบื้งสถานที่ไว้ฮะจุดไปหากินตะดิบุกคือจากน้อยเนาะเขาไปหากินเขาบริได้แต่งตัวโอ้มุมนีงงามเลยแน่น เออเอาเห็ดจักน้อยจากน้อยมันมนักมนกน,นไปไปบ่ให้บ่ให้คนไปไล่มาจะมัน มืดนะก้อนหินทางนี้เนาะโอ้หู้อะไรมาเนี่ยเอาหายุหายกินพี่หนุ่มเอ้ ဖယဖကယအသရာငကေဖကမါ်တေူလေင်ဖရယြယါတောဖယလု့ဘါတေဲ Ừ. Mịt con này. Hả? Này là vâng. Ôi, thật là xin bột tóc nằm này. Ui, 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 ui. Đã lại quá Ngoài Cung hải

เออเมาแล้วไอ้มาจับเกือบนี่เออหูอะไรมาเนี่ยไอ้เห็ดมาเนี่ยเอ,อเาเโอ้เออไหล่ไล่เลยไหล่เลย โอ้ทางนี้บุ้มีหินเนาะครับเลยทำไมโอ้มาทัานคำท,<า>ทำักคำก็น้อยลงสวนนึงกำลังไป <laughs> Cháp, cháp, thịt oh. chắc cung chắc cung chắc cung cung chắc cung chắc cung chắc cung ปามันไปยุ่งบนตื้นหมดเลยนะยังปลาดาอันนั้นเน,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 นะาะนน มอหนาต้นจริงมาใส่มาคักใส้หมยยามนะใสครัางคืนรถดยามะมัะมนนี่ทึกนี่ปูกินมดละหบป้ากลางคืนน,น,าานล่เนาะอันนั้น กุ <at> ้งลายวะกุ้งลายเนี <ios> ่ยปลาตาโอ้โโอ้ได้ตัวบางยังนี่อันนี้กบปลาอันนี้กุ้งอันนี้กกุ้งเป็นกุ้งลายไปเอากุ้งซะ ขี้เขียนไหมอยู่ขี้ใสไหมปันห้อนคำอนนะห้อนปลาไงนน <c oughs> โอสเต็นกคาตาเลย <c oughs> เกือบคู่หนึ่งได้อีกสามตัวตึ้งเนาะสัมมาโนคักแล้วตัวผู้ตัวนี้ปันใน

ทุกงม of, of hey, ือท oh, ุกมือหรือว่าออกออกให้งานแล้วอยๆมันก็มมยเอากนนั่อยู่พี่แล้วยงไเออมาพี่โนคนแางอยู่หลังกงโอ้เลยกก้ก้อยเลย ได <c oughs> <ừ> ้อันบ่มีคราวนี้ทํามันแล้วกนน้ํให้ค้นๆก่นเนาะปลายังบ่เห็นเนาะเอิ้นคลิปนี้กุ้งกุ้งโอเคโอเค ผมเชืยอล่ามือจะหาใหม่เปลี่ยนเนี้ไ